นิยายเสียงโฮมสเตย์เพชรบนดาวพงไพรผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ ห้า ช่องสตรีมมิ่ง วิถีเพชรในพงไพร เช้าวันใหม่ในดาวพงไพรเริ่มต้นด้วยเสียงนกร้องและแสงแดดอ่อนๆที่สาดส่องผ่านหน้าต่างไม้ของทุ่งทองรีสอร์ทเพชรตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่นหลังจากได้พักผ่อนเต็มที่ตลอดคืนที่ผ่านมาเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่เงียบสงบและอากาศบริสุทธิ์ของที่นี่ทำให้คิดถึงบรรยากาศชนบทสมัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่ความเจริญยังไม่ได้เข้ามาว่าไปแล้วก็คิดถึงสวนไร่นาริมคลองที่อยู่ไม่ห่างจากเรือนไทยมากนัก เขามองไปหน้าต่างด้วยความคิดถึงโลกอดีต หลังจากนั้นสักพักเพชรก็หยุดความคิดถึงนั้นไว้ก่อนตอนนี้เขาต้องทำงานสู้ชีวิตก่อนถึงจะมีเงินหลายล้านรีอยู่ใน เอ ไอ ของตัวเองแต่ก็ต้องมีวันที่เงินหมดถ้าเขาไม่รู้จักหาเพิ่มเฮอช่างก่อนไปทานอาหารเช้าดีกว่าเพชรเดินออกจากห้องพักและมุ่งหน้าไปยังห้องอาหารของรีสอร์ทที่นี่มีบริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์ อาหารเช้าที่ทุ่งทองรีสอร์ทเต็มไปด้วยอาหารพื้นเมืองสดใหม่หลากหลายประเภทที่น่าทานมากเริ่มต้นด้วยมุมข้าวต้มกุ้ยที่มีหม้อข้าวต้มร้อนๆตั้งอยู่กลางโต๊ะข้าวต้มขาวที่หอมกรุ่นถูกตักใส่ถ้วยพร้อมให้บริการมีเครื่องเคียงหลากหลายเรียงรายอยู่ข้างๆเช่นผักกาดดงเค็มๆไข่เค็มซี่สวยหมูหยองหวานๆและปลาจิ้งจ้างกรอบๆทำให้ทานกับข้าวต้มได้อร่อย ถัดมาเป็นมุมข้าวเหนียวหมูปิ้งที่มีหมูปิ้งเสียบไม้ย่างหอมกรุ่นจากการปิ้งข้าวเหนียวห่อใบตองที่นุ่มละมุนลิ้นเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วที่มีรสเผ็ดหวานนิดๆกลิ่นหอมของหมูปิ้งและข้าวเหนียวที่ร้อนๆทำให้เพชรรอดใจไม่ไหวที่จะลองชิมตัดใส่จานก่อนอย่างอื่นเลย ข้างๆกันนั้นเป็นขนมครกขนมไทยที่มีรสชาติหอมหวานทำจากแป้งข้าวเจ้าและกะทิขนมครกที่ตั้งอยู่ในกระทะหลุมเล็กๆมีไส้ต่างๆเช่นข้าวโพดต้นหอมและฝอยทองที่กำลังร้อนๆหอมหวนจากกลิ่นกะทิ ถัดไปเป็นมุมแพนเค้กและวัฟเฟิลที่มีเตาย่างไฟฟ้าตั้งอยู่ทำให้สามารถทำแพนเค้กและวัฟเฟิลสดๆร้อนๆได้ทันทีมีน้ำผึ้งเมเปิลไซรัปและผลไม้สดเช่นสตรอเบอรี่กีวีและกล้วยเสิร์ฟอยู่ข้างๆเพื่อให้เลือกเติมตามใจชอบ ในมุมไข่มีบริการไข่ดาวและไข่คนที่สามารถสั่งทำตามความชอบได้มีเครื่องเคียงเป็นไส้กรอกเบคอนและแฮมที่เพิ่มความอร่อยและสารอาหารครบถ้วนไข่ที่ทอดกรอบนอกนุ่มในและไข่คนที่นุ่มละมุนลิ้นทำให้การทานอาหารเช้าของเพชรเต็มไปด้วยความสุข สลัดบาร์ที่นี่ต้องบอกว่าดีมากๆมีผักสดกรอบหลากหลายชนิดน้ำสลัดหลายรสชาติและท็อปปิ้งต่างๆเช่นถั่วต่างๆมะม่วงหิมพานต์เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนอกจากนี้ยังมีผลไม้สดหลายชนิดเช่นมะละกอแตงโมแคนตาลูปและสับปะรดให้ความสดชื่นและวิตามินที่จำเป็น ส่วนเครื่องดื่มมีทั้งกาแฟหอมกรุ่นชาน้ำผลไม้สดและนมสดพร้อมให้บริการ เพชรเลือกที่นั่งปลีกวิเวกไม่ค่อยมีแขกมานั่งเขาเลือกนั่งริมหน้าต่างที่สามารถมองเห็นวิวสวนดอกไม้และทุ่งนาสีเขียวสดใส อาหารเช้าที่นี่น่าทานมากเลยนะครับเพชรพูดกับพนักงานที่กำลังจัดโต๊ะอาหาร ขอบคุณค่ะคุณเพชรเราใช้วัตถุดิบสดใหม่จากชุมชนท้องถิ่นในการปรุงอาหารทุกจานค่ะพนักงานสาวตอบด้วยรอยยิ้ม เพชรรู้สึกพอใจและเริ่มทานอาหารเช้าด้วยความเพลิดเพลินอาหารที่นี่ไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังทำให้เขารู้สึกถึงความใส่ใจในการปรุงอาหารหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเขากลับไปยังห้องพักเพื่อเริ่มต้นทำงานต่อในวันนี้ทันที เมื่อกลับมาถึงห้องเพชรร่างลงที่โต๊ะทำงานเปิดหน้าต่างเพื่อรับแสงธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์จากภายนอกจากนั้นเขาเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับการก่อสร้างโฮมสเตย์และบริษัทรับก่อสร้างที่มีในดาวพงไพร เอ ไอ ช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทรับก่อสร้างในดาวพงไพรหน่อยครับเพชรสั่งการ ได้ครับกำลังค้นหาข้อมูลพบข้อมูลบริษัทรับก่อสร้างที่มีความน่าเชื่อถือและมีผลงานดีในดาวพงไพร ดังนี้ครับ บริษัทพงไพรคอนสตรักชั่นเชี่ยวชาญในการสร้างบ้านและที่พักสไตล์ธรรมชาติ บริษัททุ่งทองก่อสร้างมีประสบการณ์ในการก่อสร้างรีสอร์ทและโรงแรม บริษัทสายทานคอนสตรักชั่นเน้นการใช้วัสดุธรรมชาติและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพชรเลือกบริษัทสายทานคอนสตรักชั่นเพราะอยากสร้างทุกอย่างให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจากนั้นเขาเริ่มติดต่อกับบริษัทสายทารักษรคอนเพื่อนัดหมายการพบปะและปรึกษาเกี่ยวกับการออกแบบและก่อสร้างโฮมสเตย์ของเขา เพชรรู้ว่าการก่อสร้างโฮมสเตย์จะใช้เวลาและทรัพยากรมากเขาจึงตัดสินใจที่จะหาแนวทางในการหารายได้เสริมระหว่างที่กำลังสร้างโฮมสเตย์เพื่อไม่ให้เงินในบัญชีของเขาหมดเร็วเกินไป เอ ไอ ช่วยแนะนำวิธีหารายได้เสริมในช่วงที่กำลังสร้างโฮมสเตย์หน่อยครับเพชรถาม เอ ไอ ตัวเอง ได้ครับผมขอแนะนำให้คุณเพชรลองสตรีมมิ่งการสร้างโฮมสเตย์ของคุณให้ผู้คนได้ติดตามครับนอกจากจะเป็นวิธีการสร้างรายได้เสริมแล้วยังเป็นการประชาสัมพันธ์โฮมสเตย์ของคุณด้วยครับ เอ ไอ แนะนำ เพชรรู้สึกสนใจในแนวคิดนี้เขาจึงเริ่มตรวจสอบบัญชีโซเชียลมีเดียของเจ้าของร่างเดิมที่ใช้ชื่อเดียวกันนี้เขาพบว่ามีการติดตามจำนวนมาก แต่เมื่อเปิดดูรายละเอียดกลับพบว่ามีคอมเมนต์เชิงลบและข่าวข่าวสมัยก่อนที่เพชรทำไว้ทำให้เพชรต้องคิดหนักและรู้สึกกังวลแต่เพชรคนนี้ไม่ย่อมถอยหรอกอีกนิดนึงความฝันในการสร้างโฮมสเตย์เป็นของตัวเองกำลังจะเป็นจริงแล้วเขาคิดว่านี่อาจเป็นโอกาสในการเริ่มต้นและพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งเขาจึงตัดสินใจที่สมัครช่องที่อีว่าสตรีมมิ่งอีกครั้งตอนนี้เขาไม่ได้ถูกทางเว็บอีว่าสตรีมมิ่งบล็อกอีกต่อไปสามารถสร้างช่องเพื่อสตรีมมิ่งได้ เขาจึงตัดสินใจที่จะสมัครช่องใหม่สำหรับการสตรีมมิ่งโดยเลือกใช้ชื่อใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงเดิมของเขาเพื่อให้ได้โอกาสใหม่ๆในการสร้างเนื้อหาและดึงดูดผู้ชมใหม่ๆ เอ ไอ สมัครช่องให้ใหม่ด้วยครับใช้ชื่อว่า จากนั้นเพชรก็หยุดชะงักเขายังไม่ได้คิดชื่อช่องเลย เอ ไอ คุณคิดว่าใช้ชื่อช่องว่าอะไรดีครับเพชรถาม เอ ไอ ชื่อช่องว่าวิถีเพชรในพงไพรครับ เอ ไอ ประมวลและคิดชื่อช่องออกมาเพชรฟังแล้วก็รู้สึกชื่อนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะไม่ต้องกำหนดว่าต้องเป็นเรื่องการสร้างโฮมสเตย์อย่างเดียวเท่านั้นอาจจะเป็นวิธีการดำเนินชีวิตของเขาบนดาวพงไพรก็ได้เขาชอบชื่อนี้ ตกลงครับสมัครใหม่ใช้ชื่อว่าวิถีเพชรในพงไพร